สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะครับ ระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคมของชาวราศีกันย์ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออนุญาตยิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีกันย์ทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีกันในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเนาะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีกันรู้สึกเหนื่อยกับความรักครั้งนี้มากๆเลย เพราะเพื่อพฤติกรรมด้วยนิสัยด้วยความเจ้าชู้หรือด้วยอะไรบางอย่างเขาเนี่ยมันทำให้ค่อนข้างเหนื่อย และเขาเองก็ไม่ยอมปรับปรุงตัวอะไรมากๆเลย แล้วคุณเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาคุณก็พยายามยื่นคำขาดหลายๆครั้งต่อเขามากๆแต่พอยื่นคำขาดไปเนี่ยเขาเองก็มีการปรับปรุงหรือทำตัวดีขึ้น แต่ก็ไม่นานอะ ทำตัวดีขึ้นก็เป็นเหมือนเดิมอีกมันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยแต่ก็ยังตัดเขาไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะนี่คือในอดีตที่ผ่านมา แล้วก็ช่วงปัจจุบันแหละนะครับนะ16 เอ้ย15 พฤษภาคมเป็นยังไงบ้าง ช่วงปัจจุบันเนี่ยคุณก็รู้สึกว่าปล่อยแล้วอยากรู้ซิว่าเขาจะทำยังไง เขาจะทำตัวดีไหมแต่เขาก็ไม่ได้ทำเขาก็ไม่ได้ทำตัวดีนะเขาก็ทำตัวเหมือนเดิมอะแต่เพียงแต่ว่าเขาจะทำตัวเบาขึ้นไม่ได้หนักเหมือนที่ผ่านมา มันทำให้คุณรู้สึกว่า ก็ยังดีอะยังคิดได้บ้างอะยังไม่ทำตัวจนเกินไปนะคุณก็ยังมีความรู้สึกไม่เป็นไรถ้าทำตัวอย่างนี้ยังพอรับได้อยู่เป็นลักษณะนี้เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองอะก็คาดหวังให้เขาทำตัวดีขึ้นแหละให้เขารู้สำนึกผิดให้เขารู้จักผิดชอบชั่วดีเกิดขึ้น ให้เขารู้ว่าควรทำพฤติกรรมหรือทำตัวยังไงต่อคุณนะครับนะคุณก็คาดหวังอยู่แหละแต่เพียงแต่ว่า คุณก็มองว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยเดี๋ยวก็ทำดีเดี๋ยวก็ทำไม่ดีเผลอนิดนึงก็ทำไม่ดีแล้วเดี๋ยวก็ทำดีเอาใจคุณนู่นนี่นั่นเกิดขึ้น แต่คุณก็มองว่าก็ยังดีกว่าที่ช่วงที่ผ่านมาในอดีตเขาทำตัวดีขึ้นถึงจะมีข้อเสียอยู่บ้างแต่ตอนนี้เขาทำตัวดีขึ้นคุณก็ยังมีการให้อภัยเขาเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็คาดหวังและให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเป็นรักระยะยาวนะครับเพราะคุณเขาไปเปรียบเทียบแล้วแหละว่ากับคนอื่นถ้าคบไปเป็นอย่างนั้นถ้าคบกับคุณเนี่ยน่าจะดีที่สุดเนี่ยมีความมั่นคงที่สุดแล้วคุณอ่ะ ดีค่อนข้างดีมากๆแล้วใน หลายๆคนที่เขามองเนี่ยฉะนั้นเขาเลยค่อนข้างคาดหวังความสัมพันธ์นี้แต่เพียงแต่ว่าไอ้ข้อเสียหรือข้อนิสัยข้อเสียหรือข้อไอ้นิสัยบางอย่างที่ไม่ดีของเขาเนี่ยเขายังแก้ไม่ได้ก็ยังทำอยู่บางท่านเจอคนเจ้าชู้ก็เข้าใจอยู่เนาะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ไพ่ไปดูกันนะครับไพ่แบ่งเป็น2ชุดเนาะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 23 พฤษภาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 24 ถึง 31 พฤษภาคมนะครับ โดยปกติเหตุการณ์เกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีกันบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับมาดู 16 ถึง 23 กันเนาะช่วงนี้ชาวกันเป็นยังไงบ้างเอ่ย 16 ถึง 23 ช่วงนี้ชาวกันก็เหมือนเดิมเนาะกำลังคาดหวังให้เขาทำตัวดีขึ้นอยู่แต่เขาค่อนข้างดื้อถ้าคุณเผลอก็อาจจะทำตัวไม่ดีเผลอก็แบบไปนู่นไปนี่นะมันทำให้คุณค่อนข้างเซ็งอ่ะก็มองว่าเขาก็เป็นเหมือนเดิมอีกแล้วไอ้สิ่งที่เคยห้ามเคยบอกกล่าวไว้ก็ยังทำอยู่นะครับมันคุณทำให้คุณรู้สึกค่อนข้างเซ็งแต่คุณก็รู้สึกไม่อยากว่าอะไรอ่ะเพราะว่าไปคุณก็มองว่าเดี๋ยวความสัมพันธ์ก็จะแย่ลงมีปัญหาช่วงนี้เขาทำไปก็เรื่องของเขาแล้วกันช่วงนี้ฉันก็ไป สังสรรค์ปาร์ตี้หรือบางท่านบางคนช่วงนี้ก็ฉันไปพักผ่อน relax สมองก่อนช่วงนี้อาจจะมีการเดินทางไปทำนู่นทำนี่เกิดขึ้นไปช้อปปิ้งไปท่องเที่ยวเกิดขึ้นนะหรือไปหาเพื่อนฝูงเกิดขึ้นเพื่อเป็นการพักผ่อนสมองซึ่งคุณก็รู้สึกคุณจะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากว่าเขาช่วงนี้ว่าไปเขาก็ทำตัวเหมือนเดิมรู้สึกปลง <laughs> เป็นความปลงในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่พอเขาช่วงนี้เห็นคุณไม่ค่อยว่าเขาก็แอบดีใจเกิดขึ้นเหมือนกันเนาะ แล้วก็24ถึง31พฤษภาคมล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง24ถึง31พฤษภาคมนะครับช่วงนี้คุณจะค่อนข้างปล่อยวางเขามากขึ้นคุณจะดูพฤติกรรมเขาว่าเขาทำตัวดีขึ้นมากไหมแต่จริงๆเขาทำตัวดีขึ้นไหมก็ทำตัวดีขึ้นแหละแต่มีบางอย่างบางเรื่องเนี่ยนะครับที่คุณน่ะก็ยังทำใจไม่รับในพฤติกรรมตรงนี้เขาไม่ได้ค่อยไม่เขาของเขาไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะมันทำให้เขาคุณค่อนข้างเซ็งแต่คุณก็ไม่อยากว่าอะไรอ่ะเพราะว่าไปเขาก็มีข้อแก้ตัวว่าไปเขาก็ไม่ได้ยอมรับหรือไม่ได้ทำอะไรให้มันดีขึ้นนะคุณก็เลยรู้สึกปล่อยวางก็ได้นะครับแต่โดยรวมเนี่ยเรามองว่าภาพรวมระหว่างความรักระหว่างคุณกับเขาก็มันก็ไปได้อยู่แหละนะครับมีความมั่นคงดีเพราะเขาเองก็คาดหวังแล้วก็ค่อนข้างอยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไปได้ยาวคุณเองก็รู้แหละว่าข้อเสียเขายังมีบ้างแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาก็ทำอะไรบางอย่างให้คุณรู้สึกมั่นใจมากขึ้นว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันจะเป็นรักระยะยาวได้นะครับก็จบการดูดวงความรักนะครับของชาวราศีกันย์ไว้แค่นี้เนาะชาวราศีกันย์ท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า